นั่นแหละล่ามไว้งั้นแหละ อืมไม่ล่ามมาวิ่งกระโดดกระเต้น หยุดหยุด อย่านะอย่ามาโวยแม่นะ อย่านะ เดี๋ยวโวย ไม่ล่ามก็กระโดดไปทางซ้ายกระโดดไปทางขวามันจะเกินไป อย่าอย่าสงบสติอารมณ์เลย ยังหยุดหยุดเดี๋ยวนี้ พาเพลิน เดี๋ยวเหอะ เดี๋ยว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  โอ้โห แล้วแผลมันเนี่ยจากที่เจ็ดวันตัดไหมต้องเป็นสิบสี่วันไหม ฮ่าฮ่า ไม่รู้สึกรู้สาเลย ฮึมฮึม เออนอนไปเดี๋ยวแม่เอาผ้าไปตากก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นบ้าน เข้าใจเปล่าเดี๋ยวแม่กับป๊าขึ้นไปล้างแอร์ก่อน ขนพาเพลินน่ะเต็มเลย รู้เปล่าเล่นตุ๊กตาไปก่อน ลูกหมานอนน่ารักเว้ย นอนน่ารักเว้ย ใกล้เวลาลงไปกินข้าวแล้วนะ ใกล้แล้วนะ ใกล้แล้วนะ ฮะ เหลืออีกสิบนาทีนะ ตื่นแล้วก็ลุกมาเลยนะเดี๋ยวพาลงไปกินข้าวนะ ฮะ จะได้ขึ้นมานอนข้างบนต่อเย็นๆว่าไงลูกไกลยังไปลุกนะลุกเลยไหมล่ะ อ๋อยังง่วงอยู่ใช่ไหมยังไม่ไปใช่ไหมอ่ะงั้นพาเพลินนอนไปก่อนแล้วอย่าแม่เรียก ห้าโมงแม่เรียกนะโอเคนะ เฮ้ยเฮ้ย ไปกินข้าว เร็วห้าโมงแล้วเร็วก่อนฝนจะตกพาเพลิน <laughs> นอนตาเหลือกเร็วได้เวลากินข้าวแล้ว ไป เร็ว เร็ว ไม่กินหรอไม่กินหรอ กินแล้วเปล่าข้าวอ่ะ ไปลุก ลุกอ่ะเดี๋ยวแม่ถอดขากางเกงหลังให้ก่อนเดี๋ยวฉี่ใส่อีกแป๊บหนึ่งเอาอะไรมาถืออะไรมา ถืออะไรมาตัวหนึ่งเอาลูกบอลไปเหรอเอาลูกบอลไปนะอ่ะโอเค อ่ะไปเลยไปกินข้าวได้ขึ้นบ้าน เดี๋ยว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 รอด้วย โหพาเพลินน่ะ โห ไปไป ป้า ออกไปแล้วนะ อ่ะไปไปเลยไม่ต้องเข้ามาไปเดินไปสิเดินไอ้ไม่ปีนพาเพลิน นี่นะ เอายาตอนเย็น เอายาตอนเย็นก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาแม่ใส่ยาแก้อักเสบของคุณหมอให้แล้ว เดี๋ยวรอ อืม หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเค กินได้ สวัสดีค่ะเออนักแค่ห้าน่ะใจดีนะจะบอกให้